เดินลูกเดินไป ทำธุระลูกทำธุระไปป่าไป ไป ทำธุระก่อนเดินทางเนาะ ทำธุระก่อนเดินทาง นะลูกไป เสื้อก็ตัวสั้นละหนูก็ตัวยาว เอ้ย หนูทำธุระซะ ที่หนู นั่นแหละลูก เออไปฉี่ลง กินยาซะ เออนั่นแหละเก่งมากคนสวยเก่งมากอ่ะกินกินกิน กิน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 คิดถึงพงหญ้าหลังห้องหัวหน้าพ่อเด้อ เป็นสาวกรุงเทพแล้ว มีบุญแล้ว ไม่ต้องตกระกำลำบาก ในป่ารกร้างแล้วลูก อยู่เฝ้าบ้านให้คุณแม่รัชนี ให้ความสุขคุณแม่รัชนีมากๆนะ พ่อก็จะคิดถึงหนูนะ